สวัสดีครับ วันนี้มาพบอีกเซลโยอีกแล้วนะครับผม ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถนะครับ เป็น NISSAN NAVARA นะครับ ตัว สองจุดห้า แคปนะครับ ตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สภาพสวยเลี่ยมมากเลยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในช่องเซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรดเอกันอีกแล้วนะครับท่าน วันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเซลโยด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาชมรถกันนะครับ ด้านหน้านะครับ เริ่มต้นด้วยกระจังหน้าโครเมียมสวยเลยนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ โลโก้นิสสันสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ ด้านข้างนักแม็กแม็กเดิมมันลอยจากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ สีเดิมนะครับ ทั้งคันไม่มีเก็บสีนะครับ สติ๊กเกอร์ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ นะครับ วี จี เอส Turbo กระจกมองข้างโครเมียมนะครับกันศาสตร์นะครับ เดิม สวยเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นกล้องหลังนะครับ จากศูนย์นะครับ สติ๊กเกอร์นาวาร่านะครับ ตัว E ตัวนี้สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ น่าใช้แค่ไหน นี่ครับผม ด้านในถือว่าเลี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ การใช้งานน้อยมากนะครับผม ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เบาะนะครับ สีครีมนะครับ ผ้ากำมะหยี่นะครับ เกียร์นะครับ cruise control สวยงามนะครับ สวยกิ๊บเลยนะครับคันนี้ สวยงามมากนะครับ เพจเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับเป็น NISSAN NAVARA นะครับ ตัว สองจุดห้า E Cab นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ผมเซลโยยินดีบริการครับ